สวัสดีครับผมช้อปนะครับวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะครับ3วิธีการในการเริ่มสร้างบ้านนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากปลูกบ้านเป็นของตัวเองนะครับก็ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะสับสนแล้วก็สงสัยถูกไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะสร้างบ้านสักหลังนึงเนี่ยเราจะมีขั้นตอนวิธีการอย่างไรบ้างนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ3แนวทางในการที่เราอยากจะสร้างบ้านของตัวเองนะครับมาดูกันเลยนะครับว่ามันจะมีแนวทางไหนทางเลือกไหนบ้างในการที่เราจะสร้างบ้านนะครับผมขอพูดในภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับ1ถ้าเราอยากจะสร้างบ้านนะครับแล้วก็เป็นวิธีการที่เรียกว่าเราหลายๆคนอาจจะพอเข้าใจทางวิชาชีพอยู่แล้วนะครับก็คือ 1 คือเริ่มจากการที่เราเข้าหาสถาปนิกนะครับหรือว่าจะไปดูงานของสถาปนิกนะครับที่เราสนใจนะครับเราชื่นชอบในผลงานเขานะครับแล้วก็จ้างเขาในการออกแบบก่อนนึกออกไหมเพราะฉะนั้น step แรกคือการหาสถาปนิกในการออกแบบนะครับถัดมาครับหลังจากที่เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็หาเขาเรียกว่าผู้รับเหมานะครับในการมาประเมินราคาในค่าก่อสร้างทั้งหมดจากที่สถาปนิกเขาออกแบบมานะครับว่าจะมีค่าก่อสร้างไงเท่าไหร่บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในแนวทางที่เราจะทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียทีหลังนะแต่ขอพูดถึง3วิธีการก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง2นะครับคือหาบริษัทที่เรียกว่าบริษัทลักษณะแบบ turnkey นะครับหรือว่าเป็นบริษัทรับสร้างบ้านแล้วกัน นะครับ โดยตรงเลยคือพูดง่ายว่าเขาสามารถทำการ ออกแบบแล้วก็สร้างบ้านให้กับพวกเราเลยอาจจะมีโมเดลมาให้เราพวกเราเลือกนะครับแบบที่1แบบที่2แบบที่3แล้วก็มา adjust นะครับหรือว่ามา customize เอานะครับว่าเราอยากได้แบบไหนเพิ่มเติมพื้นที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับเขาก็จะมีแบบมาให้เราสำเร็จเลยนะครับหรือแบบที่3นะครับอันนี้นะครับเราอาจจะต้องลงมือด้วยตัวเองนะครับก็คือการจ้างช่าง นะครับโดยตรง นะ แล้วบวกด้วยเรา ซื้อพวกวัสดุ นะครับต่างๆด้วยตัวเองนะครับพูดง่ายๆว่าเรามาทำการคุมงานในการรับเหมาเองแล้วก็จ้างช่างที่เป็นช่างฝีมือเนี่ยมาทำการก่อสร้างให้กับบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นแนวทางในภาพรวมเนี่ยในการสร้างบ้านของตัวเองนะครับมันจะมีอยู่แค่ประมาณ3แนวทางนี้เท่านั้นเองทีนี้ผมอยากจะมาเจาะลึกนิดนึงว่าในแต่ละทางมันมีข้อดีข้อเสียเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับจริงๆต้องบอกว่าพอเราไล่มาแล้วเราจะเห็นเลยว่าความปวดหัวต่างๆนะครับมันจะไล่จาก น้อยไปหามากหมายความว่าถ้าเราใช้แบบที่1การจ้างสถาปนิกนะครับแล้วก็มาหาผู้รับเหมาเนี่ยในการจัดการให้ทั้งหมดนะครับอันเนี้ยจะปวดหัวน้อยสุดนะครับใช้คำว่าผมใช้ตรงนี้ว่าปวดหัวแล้วกันนะครับความปวดหัวหรือความวุ่นวายของเราตัวเรานะครับอันเนี้ย น้อยสุดเป็นอันดับที่1นะครับแต่ถ้าเป็นแบบบริษัทรับสร้างบ้านนะครับเราอาจจะต้องมีการใส่ไอเดียใส่อะไรเข้าไปถูกไหมครับเป็นแบบที่2นะครับเขาจัดการเราให้เราทั้งหมดนะครับและแบบที่3ครับคือการจ้างช่างนะครับแล้วก็โดยตรงนะโดยการซื้อวัสดุด้วยตัวเองเนี่ยอันนี้ปวดหัวมากสุดเลยพูดง่ายว่าเหมือนเราสร้างบ้านตัวเองโดยที่เราเป็นผู้รับเหมาด้วยตัวเองนึกออกไหมครับในประเด็นถัดมาคือเรื่องของงบประมาณแล้วกันนะจริงๆถามว่าใน3แนวทางนี้นะครับ เราใช้งบประมาณที่แตกต่างกันไหมอันไหนมากอันไหนน้อย ส่วนตัวผมนะครับถ้าผมมองว่าเป็นการที่แบบว่าสามารถควบคุมงบประมาณได้มากที่สุดนะสำหรับส่วนตัวนะผมมองว่าเป็นลักษณะของบริษัทที่ทำ turnkey นะครับเพราะว่าเขามีแบบสำเร็จไงเขามีอะไรเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะสามารถควบคุมงบประมาณหรือความแม่นยำในการก่อสร้างของเขาเนี่ยมันก็จะสูงมากเพราะว่าเขาทำแบบนี้มาซ้ำๆบ่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นเขาสามารถประเมินได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นอันดับที่1ในการที่สามารถช่วยประหยัดงบเรามากที่สุดนะครับ อันดับที่2งบตัวที่2ที่ช่วยให้เราไม่บานปลายได้ก็คือตัวของสถาปนิกแล้วก็ผู้รับเหมาคือ choice ที่1นะครับแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีนิดนึงก็คือว่าบางทีผู้ออกแบบนะครับในการประเมินราคาเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงกับผู้รับเหมาที่เขามาประเมินราคาเช่นเดียวกันนึกออกไหมบางทีมันอาจจะแบบอาจจะทำรูปแบบที่แบบยากซับซ้อนเกินไปนะครับคนออกแบบอาจจะคิดว่างบประมาณตรงนี้ไม่มากหรอกนะครับแต่ว่าใน part ของผู้รับเหมาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหตรงนี้งานมันยากนะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาใช้ในการทำนู่นนี่นั่นต่างๆมากมายมีต้นทุนมากขึ้นนะครับคืองบประมาณมันอาจจะ ไม่ตรงนึกไหมเพราะว่าคน2คนถูกไหมครับอาชีพ2อาชีพแบบสถาปนิกอาชีพหนึ่งนะผู้รับเหมาอีกอาชีพหนึ่งนะครับในการมาประเมินงานในแบบเดียวกันเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้อาจจะมีการ diff กันนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ให้เป็นอันดับที่2แล้วกันแต่ส่วนที่จะทำให้เรามีโอกาสงบประมาณบานปลายมากที่สุดคือส่วนที่3ครับ part นี้เลยคือการที่เราจ้างช่างด้วยตัวเองถูกไหมแล้วก็ในการซื้อวัสดุด้วยตัวเองคือจริงๆต้องบอกว่าเราอาจจะประหยัดนะครับใน part ของการซื้อวัสดุแต่ถามผมนะไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่ความสิ้นเปลืองมาอยู่ตรงนี้ครับคือการจ้างช่างโดยตรงเพราะอะไรครับเพราะว่าฝีมือถูกไหมฝีมือแรงงานนะครับต่างๆเราไม่รู้ว่าเขาฝีมือเป็นขนาดไหนนะครับหรือว่าเขาจะทิ้งงานเราไปไหมในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมแล้วก็ในส่วนที่ผมเจอบ่อยๆก็คือว่า ค่าแรงช่างตรงนี้อาจจะถูกครับ แต่พอมันถูก1รู้ไหมถูก1ถูก2ถูก3มันกลายเป็นแพงไงหมายความอะไรหมายความว่าช่างชุดที่1เข้ามาทำเสร็จแล้วไม่จบเพราะประเมินราคาต่ำเกินไปนะคิดแต่ค่าแรงแต่อาจจะต่ำมากนะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยค่าแรงมันถูกอะถูกป่ะเราก็เลยเลือกเจ้านี้แต่ปรากฏว่าถูกแล้วทำงานไม่จบไงก็เลยต้องไปจ้างช่างชุดที่2มานะหาคนที่2มาทำไงพอทำครั้งที่2เป็นไงครับก็ถูกเหมือนกันแต่ โดนอีกรอบนะครับทิ้งงานไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันถูกหลายๆรอบเนี่ยกว่ามันงานมันจะเสร็จครับมันกลายเป็นแพงก็เป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทุกเคสนะคือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าใครเจอช่างที่ฝีมือดีนะครับมีความรับผิดชอบมีวินัยซึ่งปัจจุบันมีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีนะมีอยู่นะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับการ QC ของตัวเจ้าของบ้านเองละถูกไหมครับว่าจะมีโอกาสเจอช่างที่ดีนะครับมีความรับผิดชอบนะครับฝีมือโอเคเลยมีฝีมือคุณภาพนะครับแบบไหนได้บ้างแล้วค่าแรงที่ไม่แพงมากนักนะครับก็จะสามารถควบคุมงบประมาณตรงนี้ได้นะครับแต่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกมันจะมีความปวดหัวมากๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าบ้านหนึ่งหลังนะครับไม่ได้เกิดขึ้นได้จากช่างเพียงชุดเดียวนะครับมันจะต้องมีครับช่างปูนช่างโครงสร้างถูกไหมครับช่างไม้นะครับช่างอะไรช่างประตูช่างอลูมิเนียมนะครับช่างหลังคา ช่างเหล็กโอ้โหเห็นไหมมันมีหลายทีมมากนะระบบน้ำระบบไฟมันมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่จะเข้ามาเป็นส่วนประกอบทำให้บ้านหลังนึงเสร็จสมบูรณ์ได้นะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของการปวดหัวเรื่องของงบประมาณนะครับมันก็จะเห็นแตกต่างกันแบบนี้เลยนะครับใน3 part นะเพราะฉะนั้นเราไปคิดกันเองนะครับคือต้องบอกตรงๆว่าการที่เราจะปลูกบ้านหรือสร้างบ้านของตัวเองนะครับมันมีประมาณ3 choice ใช่แหละขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่านะครับว่าเรามีความรู้ความสามารถมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเรามั่นใจเราสามารถทำได้เราสามารถคุมเองได้นะครับก็ไปแบบที่3ได้เลยนะครับมันช่วยประหยัดงบเราได้แน่นอนหรือเรามีช่างฝีมือที่ดีอยู่แล้วเรารู้จักอยู่แล้วก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเราไม่อยากปวดหัวมากมายนะครับก็อาจจะเป็น choice ที่1หรือ choice ที่2ก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่ความต้องการของเรานะครับแต่ถามว่าแบบที่2ก็อาจจะมีลักษณะที่แบบมีข้อจำกัดนิดนึงอย่างเช่นลักษณะแบบบ้านที่บริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาแบบ type ที่1 type ที่2 type ที่3เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงใจเราหรือไม่ชอบเราหรืออาจจะไม่ลงกับขนาดที่ดินของเรานะครับมันก็อาจจะแบบ ทำให้ขัดใจเราบ้างนะครับหรือเราไม่ได้แบบตามสเปคอย่างนั้นทั้งหมดนะครับแต่ว่าเขาจริงๆเขาสามารถ customize ให้กับเราได้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ได้เหมือนกันนะครับส่วนแบบที่1เนี่ยนะครับก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้กับเราในการออกแบบบ้านให้ตรงกับเขาเรียกว่าตรงกับพื้นที่ของเราเราจะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะครับจากสถาปนิกที่เขาแบบมาคิดมาประเมินให้นะครับซึ่งตรงนี้เราจะต้องเสียค่าแบบตรงนี้เบื้องต้นก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยให้มาผู้รับเหมามาประเมินจากแบบตรงนี้ทีนึงนะครับซึ่งเราก็ต้องไปหาเรื่องส่วนของผู้รับเหมาเข้ามาเพิ่มนะครับหรือบางทีสถาปนิกก็จะช่วยหาผู้รับเหมา QC ให้กับพวกเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นแบบที่1แบบที่2แบบที่3เรามีโอกาสเจอทั้งช่างหรือคนก่อสร้างหรือคนควบคุมงานทั้งหมดเนี่ยทั้งที่ดีและไม่ดีผสมปนเปกันไปเพราะฉะนั้นคำแนะนำของผมนะครับอันนี้แบบแฝงแบบตรงๆเลยนะในฐานะที่แบบว่าเป็นคนทำงานในวงการนี้มานะครับก็อยากจะบอกว่าเราต้องอาจจะต้องทำการเปรียบเทียบนะครับหรือมีการพูดคุยดูนิสัยใจคอกับผู้รับเหมานะครับกับช่างนะครับหรือคนออกแบบหรือสถาปนิกนะให้ดูก่อนว่าเฮ้ยเขาตรงใจกับเราจริงๆเขาเงื่อนไขของเขาเข้า suit up นะครับหรือว่ามันลงล็อกพอดีเป๊ะนะเหมือนจิ๊กซอว์กับความต้องการของเราจริงๆนะครับผมไม่ได้หมายความว่าทั้ง3ทางนี้ทางไหนดีกว่าทางไหนนะครับมันแล้วแต่เราจริงๆนะผมอยากจะอธิบายตรงนี้นะครับให้กับพวกเราฟังเพื่อเอาไปเป็น choice ให้พวกเราไปในการเลือกนะในการมีบ้านของตัวเองในการสร้างบ้านของตัวเองในอนาคตนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้นะครับส่วนบริษัทของเรานะครับ Weldonehome เนี่ยก็จะทำงานในลักษณะของการสร้างบ้านนะครับ renovate บ้านนะครับทำ built-in furniture นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่าง วิธีที่ 1 กับวิธีที่2นะครับคือเราจะไม่ได้เป็นช่างที่ทำแค่ค่าแรงนะครับแล้วก็ลูกค้าไปซื้อวัสดุมาเราจะทำการรับเหมาเราก็ทำเหมือนกับลักษณะของ turnkey ทั้งหมดนะครับรวมทั้งค่าออกแบบรวมทั้งค่าก่อสร้างไปในแบบเดียวกันนะครับคือพูดง่ายๆว่าครบวงจรเลยนะครับเพราะฉะนั้นใน part ของบ้านนะครับที่เราจะทำการออกแบบให้เนี่ยเราจะไม่ได้มีโมเดลมาให้นะครับในของส่วนของ Weldonehome นะครับเราจะมีการไปดูพื้นที่จริงนะครับว่าดูทิศทางลมดูทิศแดดดูทิศอะไรดูขนาดที่ดินนะครับเราก็ทำการออกแบบให้เข้ากับตัวพื้นที่ดินบ้านนะครับที่เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละคนจริงๆเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการผสมผสานระหว่างรูปแบบที่1นะครับกับรูปแบบที่2นะครับมาให้กับพวกเรานะครับสำหรับใครที่กำลัง มีความคิดนะครับที่อยากจะสร้างบ้านนะวันนี้นะครับผมก็อยากจะฝาก 3 วิธีการนี้นะครับในการเริ่มสร้างบ้านของพวกเราเองนะครับอ่ะมาไว้ให้พวกเราเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องกันด้วยนะครับว่าในตลาดในวงการก่อสร้างเนี่ยมันมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะสร้างบ้านนะครับหรืออยากจะทำการ renovate บ้านหรือทำ built in furniture อะไรต่างๆนะครับก็อยากติดต่อสอบถามข้อมูลหรืออยากได้คำปรึกษาอะไรนะครับทางเรานะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับรวมถึงทำการประเมินงบประมาณการก่อสร้างเนี่ยเบื้องต้นให้กับพวกเราด้วยทางออนไลน์แบบฟรีๆเลยนะครับเพียงแค่ส่งข้อมูลต่างๆเข้ามานะครับหรือทำการติดต่อเรานะครับเข้ามาทางช่องทางต่างๆ นี้ได้เลยนะครับก็เป็น Line ID นะครับ Weldonehome นะครับหรือโทรมาคุยกับผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ 098 นะครับ 436 8222 นะครับทางบริษัทเรานะครับทำการรับนะครับในการสร้างบ้านใหม่ครับ Built in Furniture Renovate บ้านเก่านะครับถ้าสร้างบ้านใหม่เนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ประมาณ 8 ล้านบาทนะครับส่วน Built in กับ Renovate เนี่ยจะเริ่มต้นที่งบประมาณประมาณสัก 500,000 บาทขึ้นไปนะครับก็สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อมาช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะครับแล้วพบกัน EP หน้าสวัสดีครับ